สวัสดีครับพี่น้องครับมาดูคอนสวยๆกันหน่อยแล้วกันนะครับ หลายคนถามเข้ามา แล้วก็เอาทั้งที่ แห้งแล้วแล้วก็ที่ได้มาใหม่นะครับ เอามาฝากกันใครที่หาอยู่ใครที่สนใจหรือว่าหาไม่ได้ก็ สะกิดมาแล้วกันนะครับ ตัวนี้คือแห้งแล้วนะครับพร้อมใช้งานอันนี้ดัดไว้ให้แล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ดัดไว้ให้แล้วแห้งแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนมากจะเป็นคอนสแกนนะครับ ไม้สแกนพวกนี้แข็งครับ อันนี้เบาแล้วนะครับ คือพร้อมใช้งานได้เลย นะครับ แล้วก็นี่ครับ อันนี้ก็มี อันนี้ยังไม่ได้ดัดนะครับ แต่ว่าแห้งแล้วนะครับ เหลือดัดนะครับ ดูครับ ลวดลายสวยๆ คอนเล็กคอนใหญ่เลือกได้เลย อันนี้ก็แห้งแล้วนะครับคอนนี้ เหลือแต่ดัดครับ อันนี้คือชุดนี้คือได้มาเมื่อวานนะครับ ได้มาเมื่อวาน อันนี้สวยมากเลยนะครับ ดูครับ คอนนี้เป็นคอนยาวมากนะครับ กินเนื้อลึกครับ จนถึงปลายเลย อันนี้เส้นเดียวนี้ทำได้2คอนเลยนะครับ ดูครับคอนสวยไหมสแกนนะครับ สแกนพอดีเลยรุ่นนี้ประมาณสักประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ตีเผื่อประมาณนิ้วหนึ่งความกว้างของตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ ดูครับสวยกินลึกครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้งานอาร์ตครับ เป็น พันไขว้นะครับ ดูครับกากบาทเลยนะครับ เป็นพันกากบาทเลย อันนี้ก็พอดีครับทำคอนได้สบายเลยมีปุ่มตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เรียบนะครับ ช่วงโคน แล้วก็ตรงปลายนี่พันถึงปลายเลยยังกับถักนะฮะเหมือนกับผูกเชือกรองเท้าเลยนะครับ กากบาทเลยไขว้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวนึงอันนี้ก็สวยครับกินลึกยาว กินห่างนะครับ ตัวนี้กินลึก ช่วงที่กินประมาณ2 คืบกว่าๆนะครับ สบายนะครับคอนทำคอนได้สบายเลย แล้วก็ขนาดที่พอดีครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะใหญ่หน่อยนึงนะครับสำหรับใครที่ชอบคอนใหญ่ๆหรือว่าอาจจะทำเป็น คอนในกรงเลี้ยงนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำได้เลยนะครับ ตัวนี้ใหญ่ใหญ่นะครับ ใหญ่แต่ว่ากินลึกครับกินสวย ตัวนี้ก็เป็นใครที่ชอบปุ่มนะครับ โคนเรียบปุ่มกลาง แล้วก็ตัวช่วงปลายนี่ก็จะมีปุ่มของกิ่งนะครับ สวยครับตัวนี้ก็สวยกินลึกนะครับ กินลึกอยู่3ข้อ กินลึก 3-4 ข้อนะครับ อันนี้สวยเลย ตัวนี้เป็น กระถินครับกระถินแต่ว่ากินสวยครับ ก็เลยเอามา จะลองดูครับตัวนี้กินสวยมากนะครับ ปุ่มยังกับเกลียวเชือกเลยนะครับ อันนี้ไฮไลท์พิเศษเลยนะครับ อันนี้เป็นแฝดนะครับ อันนี้เป็นคอนแฝดเลยนะครับ เพราะว่า2ต้นนี้ติดกัน แล้วก็เขากินรวบเลยนะครับ เขาเรียกว่ากินรวบ อันนี้กินรวบนะครับ คอนกินรวบครับ2อันนี้ สบายสบายเลยครับพี่น้องเนี่ย ดูครับ อันนี้แฝดเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้เอาออกจากกันเผื่อท่านไหนสนใจอยากจะเอาไปทำคู่เลยก็ได้นะครับ แต่ว่ากิ่งก็จะไม่เท่ากันนะครับ มีต้นเล็กกับต้น ใหญ่นิดนึงก็แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้ดูครับมาล็อกเอานี้เนี่ยเขาเรียกว่า ช่วงปลายนี้ก็มากินอีกนะครับ ดูครับอันนี้กินลึกครับกินลึกสวยนะครับ นี่แหละฮะเรียกว่าคอนกินรวบเลยนะครับ อันนี้กินคู่เลยแพ็คคู่เลยนะครับ โอเคครับเอามาฝากกันหลายท่านถามหาหลายท่านสนใจ ก็ทักทายมาดูพิเศษดูรายละเอียด เป็นชุดเป็นชิ้นอีกได้นะครับยังไงก็ทักเข้ามาครับสวยๆครับ